ผลงานเด้อพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ปลานิลน้อยเอาไปปล่อย ปลานิลครับ นี่ครับ ปลานิลบ่คือในกระชังดอกพี่น้อง ปลานิลเป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง นี่ครับ มาตกสะดุ้ง บาทละ 100 ครับ ครับ คุณแม่เพิ่นขึ้นมา <laughs> โอ้ ปลาเพิ่นบ่อยาก ยังมาพากันมาตึกอยู่
เจ้าจะขึ้นทางไหน
น้องชาย เลี้ยงปลาในกระชังตัวละ 2-3 โลพี่น้อง แม่เพิ่น <laughs> มาตึกสะดุ้ง เพิ่นอยากมาบาทละ 100 ครับ ปลาบ่อึดบ่อยากก็ยังมาหาอยากหาเลาะหาหยังอยู่ เออ เป็นหนองธรรมชาติเด้อพี่น้อง เพิ่นปล่อยปลา เออ มาลำบากพี่น้องเอ้ย ทั้งน้องชาย ปลาเจ้าของเลี้ยงไว้ได้ขายได้เงิน 3-4 ล้าน <laughs> มาเอาปลานิลขี้ก้างพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเลี้ยงตั๋วคนซื่อๆ เบิ่งนี่ โอ้ แม่เพิ่นอยากมาครับ แม่เพิ่นอยากมาทำมาหากินเบิ่งนี่ ได้แต่ปลานิลขี้ก้าง บาทละ 100 พี่น้อง บ่คุ้มดอก <laughs> ได้น้อยๆ นึง แม่เพิ่นย่างง่อยๆ ไปครับ ปลาเจ้าของเลี้ยงในกระชังขายได้เป็นล้าน ยังมาหาปลานี่อยู่ โอ้ พี่น้องบ้านเฮาครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละครับ 100 หนึ่ง ส่ำซื้อปลากินล่ะ โอ้ ยังอยากมาอยู่ ได้ส่ำนี้น้อยๆ หนึ่ง ปลากินบ่อึดบ่อยาก พากันแล่นมาบาทละ 100 พุ้น มัน 200 พุ้นบ่นี่